กลับมาแต่เที่ยวเห็นกุหลาบกำลังออกดอกโอ้ยงาม ชื่นใจ ออกหลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมื้อนี้ยายสิพาออกกำลังกายจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ไปปั่นจักรยานมาแล้วจ้ะ กลับมาฮอดเฮือนเลยสิมาเล่นห่วงจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไปลุยกันเลยจ้า ดูแลสุขภาพจักหน่อยเนาะจ้ะ ดีว่ามื้อนี้ก็อากาศดี แล้วก็ลมบ่แห้งลมน้อยๆลมค่อยๆลมค่อยเย็นๆนี่ เลยมาออกกำลังกายอยู่สนามหญ้าเนาะจ้ะ ทางบ้านเนี่ยจ้ะ นี่จะกินหลายก็บ่ไหวเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากเขา ไปเที่ยวกลับมาเนาะจ้ะ กินก็นอนกินก็นอนมาเป็นอาทิตย์แล้ว มื้ออื่นเริ่มเฮ็ดงานมื้อนี้ก็ ก่อนสิเริ่มเฮ็ดงานมื้ออื่นก็ เตรียมพร้อมจักหน่อยจังเนาะจ้ะ ฟิตร่างกายจักหน่อย พื้นก็บ่ค่อยเสมอแล้วจ้ะป่าหญ้า หม่องต่ำหม่องสูง ตีไขมันออกจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปกติแล้วแต่ก่อนนี่ยายโดนัทออกกำลังกายทุกปีแล้วจ้ะออกดีดีออกทุกมื้อ นี่แหละแต่โคโรนามานี่แหละบ่ได้ออกกำลังกาย บวมขึ้นบวมขึ้น <laughs> แต่กินกับนอน ไออึงลึงอยู่ ไขมันก็แน่นขึ้นแน่นขึ้น ผู้ใดมาตัดหญ้าอยู่แถวนี้เนาะ เสียงดังเวอร์เวอร์อยู่ ข้างบ้านตัดหญ้า มื้อแรกก็สิเก็บไปหมดตามราวท้องเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาห่วงยางมันตีไขมันเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อก็สิชิน ก็สิลดความเจ็บลงจักหน่อย ตอนนี้ยายโดนัทก็รู้สึกได้ว่า เริ่มเจ็บตามท้องจ้ะ ใครมักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะ อยู่กันต่อไปโดนๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อย่าหนีจากกันง่ายเด้อ สู้ไปนำกันจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะ คลิปสิยาวเกินไปจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า ข้างนอกนี่ก็งามจ้ะ ข้างนี้ก็เป็นผักนะจ๊ะ กำลังงาม ผักชีลาวกำลังขึ้น ผักกวางตุ้ง ที่ได้แยกออกปลูกละ เนี่ยไอ้ต้นไอ้อีหยังก็ ถั่วอีหยังก็ถั่วลันเตา